ฟาร์มสวัสดีจ้า พามาเบิงวิธีเตรียมอาหารล่อกวางเข้าคอกค่ะพี่น้อง มีหยังแน่คะ
อาหารงัว
อาหารงัว
กล้วย
กล้วย
บ่มีกล้วยก็ได้ มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
เฮาสิล่อเพิ่นเข้าคอกเนาะค่ะ นี่อดัมฟาร์มค่ะ ล่อเพิ่นเข้าคอกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ ข้างนอกฝนตกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก ฟ้าครึ้มฝนตกค่ะ ตกหลายมื้อแล้วเด้อจ้า พักมื้อสองมื้อก็ตกอีก เอาปล่อย พ่อปล่อยแข่งฝนได้อยู่บ่
จำเป็น จำเป็น
จำเป็นได้ปล่อยแพะไปใส่ฝน โอ๊ย มันเป็นแนวใดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนตกก็ได้มาหาลูกคือเก่าจ้า เช็คสต็อกก่อน 9 10 ครบ นี่ค่ะ แนวล่อเพิ่นเข้าคอกนะคะ เบิดล่ะ น้อยหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ วิธีล่อเพิ่นเข้าคอก อินดี้ หล่อบ่ค่ะพี่น้องค่ะ พ่อพันธุ์เฮา หล่อคัก มันอินดี้นี่แหละค่ะพี่น้อง อุ้ย หล่อขนาด <laughs> เพิ่นเอาไอ้อาหารข้นเนาะค่ะ อาหารข้นงัวค่ะ สูตร 1174 เนาะค่ะ มาให้ล่อเพิ่นเข้าคอกมาจากที่เฮาปล่อยไว้ข้างนอกนะคะ บ่ออกไปเด้อลูกเด้อ ฝนตกเด้อ ฝนตกไม่ออกไปเด้อ น้องพี่น้อง ฝนตก ตก ตก ตกดีค่ะ พี่น้องรับชมจากทางใดแน่ ฝนตกบ่จ้า คอมเมนต์มา เว้านัวหัวม่วนนำกันได้เด้อค่ะ เป็นหมู่อีแม่ค่ะ เหงา เป็นเหงาเหงาเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ <laughs> อะเอพารวย พารวยกับอุ๋งอิงน้อย จ้าเจ้ามักอยู่น้ำกัน พารวยอุ๋งอิงน้อยอุ๋งอิงนี่จ้าอุ๋งอิงน้อย5 เดือนกว่าพารวย6 เดือนกว่าค่ะ ดีดีอาตอม อาตอม สองตัวนี้ลูกผสมกวางมานะคะ เป็นไงจักหน่อย มื้อนี้บ่ได้มีคอนเทนต์อีหยังเด้ค่ะพี่น้องค่ะ พามาเบิง <laughs> พามาเบิงกวางจ้ะ พี่น้องอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับหยังก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยเมื่อกี้ก็มีคนโทรมาค่ะ จากทางหนองบัวลำพูเนาะค่ะ เพิ่นอยากได้จัก10 โตสันค่ะพี่น้องค่ะ จัดไปค่ะ ก็จัดไปเลยค่ะ เตรียมคอกเตรียม แปลงหญ้าเตรียมโรงเรือนเสร็จแล้ว ก็จัดไปเลยจ้า ถ่ากินหญ้าด้วยค่ะ เขาก็มาหอดไหมคะอดัมฟาร์มนี่จะให้กวางกิน ให้อาหารกวางมือละรอบด้วยค่ะ อันนี้คือที่เหลือเนาะค่ะตื่นมื้อเช้ามาจะเหลือพอเนาะไม่แน่หน่อยๆนี่ค่ะ อยู่พื้นนี่ก็มักไปเป็นปุ๋ยเลยเนาะค่ะ <laughs> มือก้อนถัดไปนั่นเพิ่นก็เอาปูนขาวมาโรยอยู่ค่ะฆ่าเชื้อนะคะทำสะอาดคอกนะคะ ทำสะอาดคอกบูเบิ่งพี่น้องเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นพันกันเลียปากเลียโตเลียแต่งรอแต่งสวยเนาะ เอ้ยกินแล้วแต่งสวยค่ะเป็นเบิ่งพี่น้องค่ะ <laughs> นะ นะ นะอุ๋งอิง อุ๋งอิงค่ะ เด็กน้อย1 เดือนเอ้ย6 เดือนเอ้ย5 เดือนขอโทษค่ะอุ๋งอิง5 เดือน 3 วันนะคะ5 เดือน 3 วัน พารวยหน่อยอยู่น้ำกันนี่ค่ะพารวยผู้หันหน้าไป นี่ค่ะผู้พารวย6 เดือนกว่านะคะ ส่วนอ้ายเพิ่นนั่นเขาขึ้นแล้วจ้าเขาขึ้นต้มเตะแม่ตุ้มมูติมิแล้วเนี่ยอ้ายเพิ่น เขาขึ้นพากันเขาขึ้นนะคะ นี่ค่ะ 7-8 เดือนเขาเริ่มแทงนอล่ะค่ะ เขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> เอิ้นเขาเอิ้นเป็นนอเขาบอกเขาหรือเอิ้นเป็นหยัง ขออภัยด้วยค่ะคันเอิ้นบ่ถือกับเขานั่นละจ้านี่ 7-8 เดือนเขาเริ่มแทงล่ะค่ะ เรียกว่าเขาจะอยู่ระหว่างตากับใบหูเนาะลูกเนาะ อึ้งอิง ไอ้ขนตามลำโตเนี่ย บาง FC บางคนมันก็จะว่า มันขี้ฮ้าย มันเป็นเฮือนอีหยังจังซี่ มันบ่แม่นเด้ค่ะ ขนตามลำโตนี่เขาผลัดขนได้นะคะ ถืกช่วงผลัดขน ขนเขาก็จะบ่งามปานใดค่ะ พี่น้องค่ะ เด็กๆ ดูแลตัวเองนะลูก พี่น้อง FC กะที่รับชมกะดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ช่วงนี้ อู้ จะเป็นฝนตกดีคักค่ะ ดูแลสุขภาพ ขอให้แข็งแรง สุผู้สุคน ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ หมานๆ เด้อค่ะ เฮ็ดหยังก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> อดัมฟาร์มก็ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้อีแม่ ซอยอีแม่แหน่เด้อค่ะเด้อ ดันช่องซอยกันแหน่เด้อจ้า อยากได้ผู้ติดตามอีกหลายๆ เลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สะออนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พ่อพันธุ์นี่เขาซื้อมา 28,000 เด้ค่ะนี่ อันนี้แม่พันธุ์ตัวละ 25,000 เนาะค่ะ คำถามยอดฮิตก็คือ อยากเลี้ยงโตเท่าใดจั่งซี้เนาะค่ะ อยากเลี้ยงก่อนสิซื้อเขาก็สืบเสาะหาราคาถูกกว่ากันนั่นน่ะเนาะค่ะ พี่น้องก็เข้าใจอยู่จ้ะ ฟาร์มแม่ของเฮานี่ ประเทศลาวเขามาเอาหลายเด้อค่ะ ช่วงนี้นะคะ พี่น้องก็อยากให้รีบตัดสินใจแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาเอาไปหมดก่อน มันก็สิหายากจักหน่อยอีกขึ้นมาอีกล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เปียกหมดเลยลูก เปียก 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 <laughs> เปียก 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 นะ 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 เปียก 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 อย่าให้เปียกหลายนะลูกเด้อ มันสิปอดบวมเด้อ เข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจไหมจ๊ะ ว่ามันจะเปียกนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจบ่ลูกบ่ เข้าใจ <laughs> เพิ่นโดนจะได้ยินเสียงเพิ่นค่ะ <laughs> อินดี้ อินดี้ครับ พ่อพันธุ์ชื่ออินดี้ค่ะพี่น้อง เอิ้นกะหันอยู่ได้ละเนาะค่ะ อินดี้ครับ ช่วงนี้เพิ่นเข้าใกล้ได้อยู่ดอกค่ะ บางช่วงคันเพิ่นเฮ็ดม่านตาขยายออกนี่อย่าไปใกล้ลาวเลยนะจ้าแถวนี้ คันเขาแล้วม่านตาขยาย กัดแข้วกัดปาก อย่ามาใกล้ลาวจ้า ลาวติดสัตว์ อันนี้เข้าใกล้ได้อยู่จ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า <laughs> ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอส่ำนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ